ปลาเพิ่นครับ สะออน พี่น้อง เบิ่งปลาเพิ่นไหมครับ สะออน โอ้ยครับ ดูเบิ่งปลาเพิ่นครับ ผมเบิ่งเนี่ยครับ โอ้ ครับ เบิ่งปลาเพิ่นพี่น้อง โอ้โหครับ เพิ่นได้อีกแล้วครับนะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่าครับ หมายเดิม มาเบิ่งเพิ่นตั้งสะดุ้งครับ ยกยอครับ ได้อยู่บ่ได้ครับ มาเบิ่งนำเพิ่น มาลุ้นนำกันครับ โอ้ ปลาขาว ปลาขาว โอ้ มันขาดบ่ครับ โอ้ โอ้ ปลาใหญ่หลุดครับพี่น้อง เพราะว่าแม่นปลาขาวได้หาเมื่อกี้ โอ้
เลี้ยงไปแล้ว เลี้ยงเพิ่มมันก็
โอ้ ได้อยู่ครับ ปลาน้อยเนาะครับเนาะ แม่นได้หลายแล้วฮะ
ก็ปลาตัวเลย
แล้วผมเบิ่งเลย เนี่ยก็ผมเบิ่งเนี่ยครับ โอ้ ครับ เบิ่งปลาเพิ่นพี่น้อง นี่นะครับ ใต้สะพานเพิ่นก็หาแล้วครับ เนี่ยครับ ฝั่งนู้น หากันทั่วแล้วครับ ทางนั้น
เออ เข้ามา มันสิตั้งได้บ่
นะครับ เบิ่งหน้าเพิ่นยกว่า
โอ้ย จะ 5 เมตรแล้วนะ น้ำอะ
โอ้ ครับ เพิ่นหมานอยู่ตัวครับนี่ โอ้ เมื่อกี้นี่เป็นโตเป็นโลพุ้นเนาะครับ ใหญ่สินะ โอ้ ครับ หน้าฟังพุ้นครับ เพิ่นยกเมื่อกี้นี่ ยกไปแล้ว เพิ่นว่าน้ำมันหลายครับ เอายากแล้ว นะ ยกให้ผมเบิ่งหน่อยครับ อันนี้แม่ในถุงเนี่ยได้หลายแล้วบ่ โอ้ยครับ ดูเบิ่งปลาเพิ่นครับ ได้หลายแล้ว อ๋อ ลุ้นนำเพิ่นครับ ปลาใหญ่ออกของเพิ่นเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวผมสิข้ามไปหาเพิ่นสักคราว มาแต่เช้าบ่ครับ มาแต่เช้าพุ้นบ่
ก็ค่ะ
มันบ่ค่อยได้ตั้งนะ มันแห้ง น้ำมันแห้ง บ่มีบ่อนตั้ง
ผมแล้วก็ว่า โอ้ ว่าไทแถวนั้นบ่แม่นเพิ่นหาปลาคือเที่ยวก่อนหรอบ่วะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นยกก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นยกก่อนจั่งไปครับผม เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งปลาเพิ่นครับ
โอ้ ลงที่ปลาขาวเด้อ
โอ้ ของกระขาวบักใหญ่กระดุง
มันมาเป็นช่วงเป็นช่วงปลา
โอ้ ผมสิไปได้บ่นี่ ขอเบิ่งนะครับ
โอ้ บ่ได้ครับ
นะครับ ตั้งหัวแต่มาครับเนี่ย มาหัวแต่มาก็ได้หลายนะ ยกปลาให้ผมเบิ่งเนี่ยครับ ขอเบิ่งแหน่ โอ้ พี่น้อง เบิ่งปลาเพิ่นไหมครับ ตาอ่อน ผู้หมานก็หมานเนาะครับเนาะ
ตานะอยู่ที่เสาพุ่นอีตา
เออ
ง่ายแล้ว น้ำเข้าน้ำเข้า
ถ้าลองเป็นแรกๆ เบิ่งนี่เนาะครับ ได้หาบแท้ๆ โอ้ มันได้อีกแล้วครับนะ ปลาสะกางบ่ออกแล้ว โอ้ นะครับ นะครับ ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ ยกกระเลือปลานะ ยกเบิ่งดู ยกเบิ่งแต่ว่าน้ำทุ่งอะนะ ป๊าด พู้นว่ะ อ๋อ ยกมาดูพี่ ซูมมานี่ อ๋อ ครับ เบิ่งปลา
โอ้ย บุระ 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 เฮ้ย ในแท่งบุระ ตัวเยอะบุระ บุระ บุระ บุระ
โอ้ ครับ ครับ ไกลๆ พุ้นครับ เพิ่นได้ปลาใหญ่ครับ ปลาในเอาให้เขา ตัวใหญ่ๆ ฮะ ปลาตกปลาสูดว่าพิลึกพิล้ำ
ปลาคุยล้าม
ปลาคุยล้าม ปลาคุยล้าม
บ่ถืก อย่ายาวจะถืกออก
ได้หลายจะได้ไม่ยาวกันนะ
นั่งรับแล้วบ่ ยายาวก็ได้
เมื่อยยอลาตาเรียกเหียกตีนเลยนี่ เออ ยักเมียไปขี้ฮ้อนหมู่นี่นะ
นั่น มันก็ได้เรื่อยๆ แหละไอ้ไหน โอ้โห ครับ เพิ่นได้อีกแล้วครับนะ ติดเงี้ยงปลาดุกว่ะ ยัง
ผู้สาวบ่มีบ่ ให้บ่ พ้นท้องร้องไห้ให้เนาะ มีแต่รุ่นเขี้ยวหมากให้บ่
นะครับ ของแม่ครับ โอ้ ครับ มันก็ได้หลายอยู่ด้วยครับนี่
หอยด้วย หอยด้วย
มาสองคนบ่แม่
แล้วก็แม่ตุ่น
กับแม่ตุ่น
เมือเลยเด้
เอาเมือนำไผ
มาบ่เหอะ มาอาหารดอก
เอาเพิ่นเมือแล้วเนาะ
เออ แม่ละว่าถ้าเมือพร้อมมาแล้วเห็นดีระยะตัว
โอ้ เอาเพิ่นเมือแล้วก็ถ่ายจังหน่อยพุ่นแล้ว ได้แล้วครับ
ได้แล้ว ปลาตะเพียนเหลือปลาอีเก้ง เก้ง อายก
อ๋อ ตัวบักใหญ่เลยนะ เพิ่นได้ตัวบักใหญ่เลย
มาเด้อ มาเด้อ ของพระเจ้าเนี่ยตัวเยอะ
แต่เข้ามาแล้วก็คุ้มเนาะครับเนาะ
แถวนี้บ่มีปลาอีเก้งเนาะ ย่านมีแต่ปลาคุลามเนาะ ความบ่เล็ดนี่นะ มันเป็นหมด
เอาไปกันแล้วต้องไปบ่พี่
มันบ่ได้ปลานี่นะ
บ่ได้ปลานี่ ไปอย่าปลานี่ครับ
เดี๋ยวน้ำ
ปลานี่เขาไปปล่อยน้ำแล้ว
บอกกับเจ้าว่าน้ำท่วมดังได้อยู่เทิงแล้ว
โอ้ เอาดีแท้ทางนี้ ทางนั้นบ่ค่อย
บ่ค่อย
น้องของเพิ่นครับ ได้ตลอดเลยครับนี่ ได้แล้วครับ ตัวบักใหญ่แล้วครับนี่ ตัวใหญ่ขนาดครับน่ะ ได้อีกแล้วครับ โอ้ เพิ่นนี่ก็ได้อีกแล้วครับเนี่ย เพิ่นบ่พลาดเลยครับนี่ เออ อยากได้เพิ่มอยู่บ่แม่
บ่ได้ โอ้ย มันบ่ได้เอ้ย จะสู้เอา
สอง บักใหญ่
ออกโทรศัพท์เลยออก
เอ้ย จังน้อยเอ้ย ขาดเก่ามัน
หนวกหูแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ มันอยู่บนสะพาน ครับ ตกปลาเป็นงามๆ ครับ
ว่าจ้อยไอ้นี่เราขึ้นมา
อันปีหั้นว่านี่เบิ่งปลาขาวนะ แม่ คือน่าสวบกินคนนี่ มันขึ้นมาจากน้ำคลอง
เอาขึ้นมาเขาก็ปิดไว้แล้วบัดนี้ มันก็ลงพักหั้นบัดนี้ มันเป็นพักอยู่เด้
ข้อยบ่มี ข้อยบ่มีโทรศัพท์
นี่เพิ่นต่อยก็ได้แล้วนี่
พุ้นน่ะ ปลาตัวนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
มันได้ตัวใหญ่แล้วครับเนี่ย
ได้ปลาดูแฮงติดแล้วเนาะ
โอ้ย เทื่อได้เทื่อบ่แล้วพี่
แม่นว่า แม่นว่า
ปลาบ่ได้เลี้ยงเนาะ
แม่น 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 บ่ได้เกี่ยมมันเนาะ
<laughs>
ปลาก็ได้ว่า 2 โลนี่ มาสู่ถึงนี่นะ มาเสร็จนี่
โอ้ย คุณอันโดดลงไปเอาซะบ่เนาะ
แต่แม่พี่ก็จะมาซื้อปลาด้วยนะ
ผมจะได้เป็นทีละ 10 โลพุ้น
โอ้
อย่าเว้าหลายเด้อ เจ้าหน้า
ได้แล้วครับ
บอกให้มันบ่ถืกกระดุ้งมึงเด้อปลา
เอาละอาจารย์นุ้ยเอ้ย อาจารย์นุ้ยเอ้ย ไปปลูกของปลูกเสกกูเท่าบ่ถืกอะ
น้อยถือเอาค่ะ ลุ้นนะมึงเนาะ
บ้า หม่องนี้เขาว่ามีกระถินจะน้อยนาทีขนาด
โอ้ ได้แล้วครับของเพิ่น ครับผม ได้อยู่แล้วครับ
ปลา ปลา พี่น้องเอ้ย ปลา ปลา
ตื่นผู้เจ้าได้เบิ่งนี่เนาะ
ว่าขี่ว่าพูด
ครับ ตอนนี้มืดฝนมาแล้วครับพี่น้อง สิได้พอส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่นะครับเด้อ สวัสดีครับ